一起去 ท่องจีนไปด้วยกัน วันนี้เราคงอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เราจะพาไปเที่ยว yuyuan Garden พาไปชิมเสี่ยวหลงเปาเจ้าดัง พร้อมชิมขนมพายผีเสื้อ และไปกราบขอพรพระที่วัดเฉินหวังเมี่ยว จากนั้นพานั่งรถไฟความเร็วสูงไปยังเมืองอี้อู ตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราถึงสถานี yuyuan Garden อ่าเรากำลังจะไป เดินเล่นกันนะครับว่ามีอะไรกินบ้างและตอนนี้เราอยู่สถานีสวยงามมากดูครับ ลองแพนกล้องไป สวยทางออกเราเรานั่งสายสิบสี่มาแล้วเรากำลังจะออกประตูที่เจ็ดนะครับไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องหาของกินก่อนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า ไปครับ นี่อากาศดีประมาณยี่สิบสามองศายี่สิบสององศา เมื่อวานตากฝนทั้งวันนะครับ อ่าเรามาชมกันบรรยากาศอันนี้ขายขายอะไรอ่ะ ช่างไห่เหนียน
แล้วก็ ซ่องไทย แป้งขัดหน้าเนี่ยออกครีม
เออเป็นครีมพวกครีมแบบสไตล์แบบเซี่ยงไฮ้โบราณ
แต่
อืม
好，谢谢。แล้วก็โมอ่ะหาทั้งหนึ่ง โมได้โมโม หอมปะ
防护手刷，它面烧的。
อืมเขาบอกมีทั้งแบบว่าครีมทามือแล้วก็ครีมทาหน้า
หอมดีหอมดี风水轮不要
โอเค 谢谢
随缘เจอ หนิวโร่เมี่ยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า เราจะกินไหมแต่คิดว่าเราจะกินเพราะเราหิวแล้วไป ลองกินดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ช่างไห่ เดี๋ยวคนต้น โร่เมี่ย อันนี้ก็น่ากินนะ อ๋อมีซาวขาวด้วย
ไป เราตั้งใจว่าจะกินร้านละนิดร้านละหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้กินอะไรเลย
โอเคเดี๋ยว เรียกเขามาก่อน สั่งไม่เป็นด้วยเนี่ย
牛肉都都是牛肉面吗？
เอาไหนเอาแบบไหน เอาแบบไหน
都是牛肉面是吗？
เอาไหนดี อันนี้ นี่เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราสั่งเส้น
วุ้นเส้น
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝน
อะไรฝนนะ
ฝนซือ
ฝนซือคล้ายๆวุ้นเส้นผสมเส้นเล็ก
哪个是我的？
เส้นบุก
哦，这个是我的。
แล้วก็หุ่นตุ้นเป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวน้ำ โอเค
โหน่ะใส่น้ำแกงของเขาน่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็มี นี่โชว์โชว์โชว์
สดๆนะคะใส่สาหร่าย
ตอนแรกมาหน้าบึ้งนะครับ หน้าบึ้งนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นคนต่างชาติก็
ยิ้มแย้มหน่อยอ่ะบอกเป็นคนไทย
ค่อยยิ้มหน่อยบอกว่าเดี๋ยวกูจะไป
แย้ม
บอกให้ว่าที่นี่อร่อย เสี่ยวหลงเปาเสี่ยวหลงเปา อ่าพอพอได้เสร็จปุ๊บเขาจะประกาศติ้งนอง แต่เมื่อกี้ประกาศไปแล้วเดี๋ยวเราไปเอา
请在一号顾客取餐。
เราเบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดิเราเบอร์อะไร
ดูดูดูสีไทย เคยเออเฮาปะ
เออห้าวเออห้าวเออห้าว
อ่าเออเฮา เขาก็จะเรียก
เออห้าว 两碗
两碗馄饨啊？好，我是两碗馄饨，一碗馄饨，
一碗馄饨，一碗呃粉丝
粉丝可以啊，在那。哦哦，那酸辣粉。你看我，
啊。
帮我搞有人吗？
小笼包啊，
有人说的说的。
对，有酸辣粉。เขาเขาทำเสร็จแล้วลืมใส่ โอ้
อืมถ้าทางจะทางจะแซ่บอีหลีนะเนี่ย ถือไหวป่ะ
อ๋อ
อ่ะ โอเค
นี้
นี่สาหร่าย
หุ่นตุ้นหุ่นตุ้น
สาหร่ายสาหร่าย
เกี๊ยวเกี๊ยวที่จีนจะเรียกหุ่นตุ้นอ่า
เกี๊ยว เกี๊ยว
อ่ะชิมเลยชิมเลย
นี่เนื้อนะครับเราจะกินเนื้อก่อนแล้วกันเพราะว่าเนื้อมีน้อยต้องรีบกินก่อน เนื้อก็ปกติของเขาอะ แห้งๆหน่อย อืม
แล้วน้ำซุปชิมน้ำซุปกับเกี๊ยวเอ๊ะ
กินน้ำซุปน้ำน้ำซุป
รสชาติ
อืมน้ำซุปก็จืดๆ <laughs> ร้านนี้ก็ถ้าหิวก็มากินได้นะครับกินได้
แปลว่าธรรมดาใช่ไหมธรรมดา
ธรรมดาไม่ว้าวไม่ว้าว
ไม่ว้าว
เดี๋ยวร้อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน ถ้าหิวมากินได้ อืม
เป็นโซล่า
อันนี้จะเผ็ดเผ็ดนิดนึงจะมีกลิ่นหม่าล่านิดนึง
เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
เปรี้ยว
หอมเนื้อไหมหอมเนื้อ
ๆอืมมีกลิ่นเนื้อ
ไหนขอดูซิ
มันเนื้อ
อืม
นี่เราชิมเนื้อก่อน อ้าว
อืม
นี่ครับ อืม
เนื้อนิ่มไหมเนื้อนิ่มไหม
เนื้อเขาก็จะมีรสชาติด้วยว่าเหมือนกับเขาไปหมักมา แล้วก็มีเนื้อแบบเอเอนิดนึง
อืม อืม
กรุบเค็มๆอืม โดยรวมโดยรวมอ่าโดยรวมถ้าหิวมากินได้นะครับ
<laughs> ยังไม่ว้าวยังไม่ว้าวอ่า
ยังไม่หวานไม่หวาน
แป้งเกี๊ยวเมืองจีนเวลากินมันจะแป้งมันจะอร่อยกว่าเมืองไทยนะพูดถึงอะเพราะมันจะบางๆกินแล้วลื่นคอ
มันก็ทานมาทางกูดิ
อืม
ทานมาละอ่า
อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับ
เนี่ยมันจะลื่นๆอ่ะลื่นคือกินแล้วมันไม่ติดคออะฟืดไปเลยอะ
เรื่อยๆมันจะบางนิดนึง
แต่ที่เออแต่ทีนี้มันจะอร่อยไหมอร่อยมันจะแข่งกันตรงแข่งกันตรงไส้ละ
นุ่มๆแต่เกี๊ยวเกี๊ยวมันก็พอได้อยู่
อืม
อืม
ราคานี่อ่ะดูราคาดูราคา อันนี้ อ่า ตัว ตัวเกี๊ยวตัวเกี๊ยวน้ำเนี่ย เกี๊ยวน้ำยี่สิบห้าหยวน แล้วก็ อันนี้เป็นวุ้นเส้นเนื้อ อันนี้ยี่สิบแปดหยวนราคาก็ไม่ถูกนะเออถ้าเทียบกับตีเป็นเงินบาทนี่ชามนี้นี่เกือบร้อยห้าสิบนะเอาเรื่องอยู่ ตอนแรกจริงๆอยากกินเซาเข่าเนื้อย่างแต่มันบอกว่าขายเท่าไหร่นะ ยี่สิบหยวนสามสิบไม้ บอกไม้เล็กๆชุดหนึ่งสามสิบไม้บอกขอซื้อสิบห้าไม้ได้ไหม
ชุดหนึ่งสามสิบไม้
พอเดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้โอ้โหแบบใครจะไปกินไหวสามสิบไม้กินกันจุกเลย
ค่ะ พอทานข้าวเสร็จเราก็ลุยกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับ yuyuan Garden นี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงนะคะ โดยแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของสวนภายในแล้วก็สวนภายนอก ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของสวนภายนอกนะคะ ซึ่งจะเป็นด้านนอกจะมีร้านรวงต่างๆมากมาย ทั้งร้านอาหาร ร้านขนมของว่าง ร้านขายของที่ระลึกต่างๆมากมาย ทุกร้านก็จะถูกตกแต่งสไตล์จีน เป็นสไตล์จีนโบราณหมดเลยนะคะ ช่วงที่ไปนะคะ ก็ยังคงเช้าอยู่ก็คนยังไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็กำลังน่าเดินเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของจีนเลยถังหูลู่นะคะ คือการเอาผลไม้มาเคลือบน้ำตาลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ค่อยๆเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ร้านไหนมีอะไรน่ากินบ้างเราก็เล็งๆไว้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีหลายร้านที่ขายขนมพายผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวดูว่าร้านไหนจะเป็นร้านโชคดีที่เราจะเข้าไปลองค่ะ
เห็นคนเยอะๆแล้ว แล้วก็มีกลิ่นหอมก็เลยลองมาดูที่ว่าเป็นยังไง
ต้องลอง
เดี๋ยวลอง
พายพายเพราะเห็นคนถือกินกัน
ลอง ลองต่อแถวซื้อดูสิ
นี่หอมมากเลยอ่ะ อยากได้อันเนี้ย อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้
กินอันนี้อันใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่า เออ <laughs> ดูดิ
อ๋อไม่ใช่ อันเล็ก
ต่อคิวต่อคิวนี่ไงที่อยู่บนนั้น อ่ะสั่งเลยสั่งเลย
เอานี้ใช่ป่ะ
เออเออ
เอ๊ะนั่นก็ตัวสอบ
四十八
四十八一盒有几个？โอ้ย
อ่ะ
ตั้งเยอะนะ
เออก็ลองดู อ่ะ
มันเยอะนะ要要一盒嗯เอาเนี่ย四十
这这个叫什么？
蝴蝶酥，
啊？
蝴蝶酥，
蝴蝶酥。
对。
อ๋อ
ก็บ้านเราเรียกว่า
พายผีเสื้อมันคือพายผีเสื้อเคยตากใครขั้นๆมา
แอนที่แอน
那不是看得到吗？
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเปิดดู
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าเปิดดูได้ไหมบอกว่ามึงมองไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่นู่นนะมึงมองไม่เห็นเหรอ
ดุจริงๆดุจริงๆ ยังคงความดุอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแกะชิม แกะชิม อ่ะยืนกับ background เลย แกะชิม แกะชิม อ่ะเจ๊คะ เข้ากล้อง เจ๊อยากเข้ากล้อง อันนี้
เอ
แต่มันหอมมากเลยนะ อ่ะ ชิมดิ ชิมดิ ยืนยืนข้างๆไอ้นี่เลยเป็นพรีเซนเตอร์ให้มัน มันจะด่าด้วยไหมเนี่ย อ่ะกัด อร่อยนะ หอมไหม นิ่งไป ตกลงอร่อยไหม <laughs>
อืม ก็หอมหอมหวานหวานอ่ะ
ความรู้ เอ่อ ความรู้สึกจะช้านิดนึงใช่ไหม รอมันลงไปถึงลำไส้เล็กก่อน
หอมหอมหวานหวานแต่ก็ เฉยๆอ่ะ
เฉยๆหรอ
แล้วแต่ชอบ
โอเค เดี๋ยวแจ้ชิมก่อน
โอเค
โซนนี้ก็จะมีคนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะ มาทั้งถ่ายรูปแล้วก็มีร้านเยอะมาก ข้างบนรู้สึกว่าบนอาคารเนี่ยมันจะมีภัตตาคารแล้วก็ร้านอาหารหลายร้านมาก ช่วงนี้เราก็เดินชมวิวชมร้านรวงไปก่อนนะว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง อันนี้ก็เป็นร้านขายภาพวาดด้วยดินสอนะคะ ที่เขาจะสเก็ตพวกภาพเหล่าคนดังไว้ ค่ะ ก็จะขายเป็นที่ระลึกของที่ระลึก อันนี้ก็จะเป็นพวกสร้อยข้อมือสร้อยคอต่างๆที่ทำด้วยไม้นะคะ ตุ๊กตารูปปั้นเหล่าคนดังหรือว่าเป็นไฉสิงเอี๊ยะก็มีนะคะ รวมถึงมีของฝากของว่างของอาหารแห้งเยอะแยะเลย เห็นไหมที่นี่คนก็จะนิยมพายผีเสื้อกันมาก แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายเงินนะคะ เครื่องเงินก็จะต่อกันตรงนี้เลย
นี่เขาทำอะไรอ่ะ
นะคะ
น้ำเครื่องเงิน
ตอกเสร็จแล้วก็วัดแล้วก็ทำตามขนาดนิ้วขนาดมือกันเลย เห็นกันแบบ สดๆเลยนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วก็มีทั้งจี้ห้อยคอแล้วก็กำไลมือนะคะ ที่อันนี้เขาขายเลย เป้าหมายต่อไปเราก็คือตามหาร้านเสี่ยวหลงเปาที่อร่อยนะคะ เราถามคนจีนเลยว่าร้านไหนดังสุด เขาก็แนะนำร้านนี้เลยนานเสียงหมั่นโถเตี้ยนค่ะ ตอนไปถึงคนก็ค่อนข้างที่หน้าร้านก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ยังคิดว่าต้องรอคิวนาน แต่พอเราไปบอกว่ามากันสองคนเขาก็เชิญเข้าไปเลย เพราะว่าร้านเขาใหญ่มาก เขาก็จะคงแบ่งเป็นโซนแบบโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นี่เราก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ ชั้นสองของร้าน ร้านเขาจะลึกมาก
อันนี้แบบสองคนก็จะ เออ
โอ้ เห็นไหมคะ ร้านใหญ่จริงจังมาก กว่าจะเดินเข้าไปถึงโต๊ะได้เนี่ย ไกลมาก อ่ะ อันนี้มาแล้วนะคะ เมนูค่ะ เมนูก็มีเมนูหลากหลายเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นที่เมนูเสี่ยวหลงเปา แล้วก็จะมีเมนูพวกของนึ่งของทอด แล้วก็พวกอาหารจานเดียวค่ะ
อันนี้ซุปซุปหอยเชลล์ใส่ไข่
อันนี้เป็น
อันนี้เขาหอยเชลล์แยกออกมานะครับ เป็นหอยเชลล์แห้ง
อันนี้มีมี มีแอบกินไปแล้วใช่ไหม
กินไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ใส่ไปเลย โอเค
ถ้วยนี้สามสิบแปดหยวน เขาแนะนำว่า ถามเขาว่าซุปที่เป็น
เป็น
signature ของที่นี่ อันไหนอร่อยสุดเขาแนะนำอันนี้นะคะ
นี
อ่า
่
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
นี่ครับ ชิมเลยนะครับ
อันเมื่อกี้ไข่ใช่ไหมไข่
อืม ไข่ ไข่ก็มีรสชาติ
นี่ฮาวอ่า เสี่ยวหลงเปามาแล้ว เป็นยังไงซุปซุปเป็นไง รสชาติน้ำซุป
ซุปก็หอม
这边是蟹黄哦，招牌。
猪肉的อ๋อ 好谢谢
เออ
都上齐了啊。
อืม
นี่เป็นอะไรคะ
นี่เสี่ยวหลงเปานะครับ ไส้หมู อ่า
อืม
เสี่ยวหลงเปาอ่ะข้างในมันจะมี
มา
มันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างในด้วย เพราะฉะนั้นมันจะร้อนมาก อันนี้เพิ่งเสิร์ฟ เดี๋ยวจะแกะให้ดูก่อน
อืม
โอเค นี่ เห็นไหมครับ เอน้ำซุปฉ่ำๆ ซุปฉ่ำๆ น้ำซุปออกมา โอเค
ฉะนั้นกินต้องระวังนะไม่งั้นลวกปาก
ต้องระวังร้อนแล้วเราก็จะใช้นี่ ขิง ขิงกับน้ำจิ้ม
เขาจะมีน้ำจิ้มขิง
จิ้ม จิ๊กคล้ายๆจิ๊กโฉนะ ซอสเปรี้ยว
ระวังร้อนนะคะ
แต่เรา แต่เรา
จริงๆเขาจะให้วางในช้อน แล้วก็ให้น้ำมันอยู่ในช้อน แล้วก็ค่อยๆซด ร้อนไหม
อืม
เป็นไงหอม อร่อย
อร่อย
มาเซี่ยงไฮ้ก็ต้องมากินเสี่ยวหลงเปา นี่เราก็ตามหาร้านเสี่ยวหลงเปา ถามเขาว่าร้านอะไรที่เสี่ยวหลงเปาที่ดังที่สุดใน yuyuan เนี่ย เขาก็แนะนำกันมาร้านนี้
ช่วงนี้เรามาตอนคนไม่เยอะ
อ่าอันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาไส้หมูกับไส้ไข่ปูนะคะ ที่พนักงานเขาแนะนำบอกอันนี้เป็น signature ของเสี่ยวหลงเปาที่นี่เพราะว่าเขามีหลายไส้มาก
ตอนนี้เราจะเราจะไม่แหวกละ เดี๋ยวจะแหวก
ลองลองกินแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้มดูอ่าสองอย่างระวังร้อนนะ
อืม มันจะน้ำซุปมันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างใน อ่าน้ำซุปอยู่ข้างในอันนี้ใส่ไข่ปูด้วย อืม อืม
หอมไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม
ต้องมาครับ
ชอบมากอันนี้กับอันเมื่อกี้ไหนอร่อยกว่า
อร่อยทั้งสองอัน
โอ้โห นี่ไม่ได้หิวนะเพราะกินข้าวกันมาแล้วนะเนี่ย
ใครมา yuyuan ก็ห้ามพลาดนะคะ หนานเสียงหมั่นโถเตี้ยนนะคะ ร้านเสี่ยวหลงเปาที่มีอายุกว่าร้อยปีค่ะ confirm ความอร่อยจากเซเลบแล้วก็คนมีชื่อเสียงทั่วโลกที่เคยมากินที่ร้านนี้นะคะ และ yiqiqu ก็การันตีความอร่อยด้วยค่ะ พอทานเสี่ยวหลงเปาเสร็จนะคะ เราก็เดินต่อกันก็ดันมาเจอร้านหนึ่งเป็นร้านมิชลินนะคะ แต่อิ่มแล้วแล้วงวดหน้าค่อยมาลองกันใหม่ค่ะร้านนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ใน yuyuan อีกมุมหนึ่งก็จะมี ร้านขายขลุ่ยนะคะ เขาก็เป่าขลุ่ยโชว์ด้วย จากนั้นเราก็แวะไปไหว้พระนะคะ ที่เฉินหวังเมี่ยวค่ะ
อ่านออกไหมคะอ่านออกไหม
อ่านไม่ออกครับ
อ่างั้นไปถามเขาข้างหน้าเลย
วัดนะครับวัด
อ่ะ อ่ะถามถามคนจีนซิอันนี้เรียกวัดอะไร
ยังไม่
อ่ะ这这叫什么？
这里这里
城隍庙。
城隍庙。
对。
庙。
อ่า
道教啊。
มา yuyuan นะคะ ก็ต้องแวะนี่เลยวัดเฉิงหวงเมี่ยว เขาให้มาหยิบธูปเองเลยนะคะ แล้วเราไปจุดแล้วก็ไหว้พระ เดี๋ยวไปหาที่จุดธูป ที่จุดธูปแบบ
มีแบบขนลวดนะครับ
ไฮโซด้วยนะ โอ้เจ๋งอ่ะ เออดีอ่ะ
ไปไหว้พระขอพรกันนะครับ
ภายในวัดนะคะก็จะมีแบ่งเป็นสี่ด้านนะคะสี่ส่วนให้เราเข้าไปกราบนมัสการค่ะ ก่อนกลับนะคะเราก็ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกนิดนึงค่ะใครที่แวะมาที่ yuyuan ก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระแล้วก็เก็บภาพสวยๆด้วยนะคะ
แถวนี้กลิ่นเต้าหู้เหม็นมาเลยนะคะ กลิ่นเต้าหู้เหม็นมาเลยอ่ะ
อันนี้ช่วง
อันนี้เป็นเอออันนี้แต่อันนี้เป็นของปลอมนะอันนี้ตัวโชว์เป็นตัวปลอม
นี่ของจริง
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ
แต่ไม่เคยกินว่ะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ของจริงป่ะ
จริง
อันนี้ของจริงไหมฮะ ผงหม่าล่าบ้านเขามันจะเป็นแบบอันเนี้ยมันประมาณผงยี่หร่า และอันนี้เป็น ผงพริกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ล่าเออล่าเจียว สไตล์หนังตะลุงจีนใช่ไหม
มาคล้ายหนังตะลุง
หนังตะลุงเรื่องไซอิ๋ว
yuyuan นะครับ สามารถมองเห็น ตรงฟางหมิงจูได้ทางนู้นนะครับ อ่า นู้นเลย
และจาก yuyuan นะคะเราก็นั่งรถไฟใต้ดินกลับโรงแรมค่ะเพื่อเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงต่อไปยังเมืองอี้อูกันค่ะและสำหรับวิธีการเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปอี้อูพร้อมกับบรรยากาศของเมืองอี้อูนะคะเราจะให้ดูกันในคลิปหน้าค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ yiqiqu ท่องจีนไปด้วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเพจ yiqiqu ท่องจีนไปด้วยกันด้วยค่ะ